โอนมาครับเอาสมอง ไว้ให้มันกับมันตุนจาน
เยี่ยมก็ละพอเกียบ
ท้าวเวสสุวรรณเขา
อันอันกินว่าจะได้ครับถ้าจะได้เดี๋ยวคนละคน ที่ที่ล่าสุด คนนี้ว่าโอ้ ตัวขาวเนี่ย นี่นี่ ที่ล่าสุด ได้แกกับว่าเป็นคนมาที่ได้ ควัน ต้องกินว่าครับ ให้จะดังอย่างเราช่วยเราโคตรเลยได้ดี
ที่เราออกแล้วมันจะเกี่ยวกับ
ออก
มันเป็นที่ดินมันเป็นน้ำข้นขีดมันเป็นน้ำบ้านยาง
แล้วอ้างแต่ความดีของเธอ ความชั่วแม้เขามีงดไว้ ดีชั่วช่วงชีวิตเขาอยู่ ชีวิตสิ้นเสมือนไม่ ล่วงพ้นชั่วดี ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพ เรียนท่านประธานพิธีฝ่ายฆราวาส พ่อผู้ใหญ่วิวัฒน์นครไทย ผู้นำชุมชนแขกผู้มีเกียรติที่รับความอาลัยและ ร่วมพิธีฌาปนกิจศพผู้วายชนในวันนี้
บ่เขาบอกตัวเลยบ่ว่าเขาบอกเขาเลยเขาเขากินตะปอบ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะนะมัสสายะเอวังเบสันติยะตาโยอายัญจะโค นาเตนะสังฆัมมิสุปันติ
เจ้ามา มีอะไรมากับเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน มาตัวเปล่าแล้วเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปตัวเปล่า เหมือนเจ้ามา นมัสการพระอธิการมโนฐานวิโร เจ้าวัดศรีสุพลวนารามพระเถรานุเถระพระพุทธนามด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนท่านเลขาสมบูรณ์วงศ์มาเลขานุการนายก องค์การบริหารส่วนตำบลศรีชมพู ท่านผู้นำชุมชนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพ กับผมนายนิคมประสิทธิ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลศรีชมพูได้รับฉันทานุมัติให้ปฏิบัติหน้าที่พิธีกร ในงานฌาปนกิจศพของนายกมลวิรัตน์ นาชาปนสถานวัดป่าสามัคคีธรรมแห่งนี้ ร่วมกับพ่อครูประเทศบาทชาลีข้าราชการบำนาญประจำตำบลผู้สูงอายุตำบลศรีชมพู พ่อครูอุไรจานเจิมข้าราชการบำนาญ สบตวีรพันธ์จันฝ่ายรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลศรีชมพู ครับสำหรับหมายเลขของซองต่างๆนะครับเป็นศูนย์สงเคราะห์ราษฎรที่สิบสี่ มาโคกลางสามัคคีครับมอบซองน้ำตาจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับโดยคุณพ่อบัวดวงใจนะครับเป็นตัวแทนมอบนะครับเรียนเชิญครับ
พ่อเพิ่น ให้พ่อ
เชิญร้อยตำรวจเอกบรรลือศักดิ์วิรัตน์นะครับข้าราชการบำนาญนะครับเรียนเชิญครับ คุณแม่นิดาวิรัตน์นะครับมารดาวางซองปัจจัยครับเรียนเชิญครับ ร้อยโทณัฐชัยวิรัตน์นะครับวางซองปัจจัยซึ่งวันนี้ ได้มอบหมายให้คุณบุญตันศรีสงครามนะครับมาเป็นตัวแทนนะครับขอเรียนเชิญทั้งสามท่านเลยนะครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังอุปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามาริงสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามินัตถิเมตตาสังสโย
คุณพ่อภูมิกุทา คุณแม่วันทองกุทา คุณพ่อสอยกุทา คุณแม่วิจิตรแก้วพิลา คุณพ่อสุกันกุทา ผู้ช่วยพรพันธ์กุ เดี๋ยวเชิญครับ
เชิญด้านนี้ด้วยนะครับ ครับผมแล้วก็เรียนเชิญด้านนี้ด้วยครับ ครับผมดูตาเชิญเลยครับผมอ่าเข้านั่งที่เลยนะครับผม มาเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับอ่าเรียนเชิญด้านนี้นะครับแล้วก็นั่งที่นะครับผม
ครับต่อไปก็เป็นญาติทาง บ้านคำแวงครับตำบลคำแก้วอำเภอโซ่พิสัยคุณพ่อสุขแก้วระหันนะครับคุณแม่สารแก้วระหันพาคนงานนะครับผู้การโรงงานผู้การโรงเรียน บ้านหญิงนะครับเรียนเชิญครับ
ไปบ่ได้ว่าท่านแม่จีมือ
คุณแม่นาวพานทองนะครับเรียนเชิญครับ
อ่าเรียนเชิญวางแล้วนะคุณตา ครับผมใจเย็นๆคุณยายอ่าอ่าเรียนเชิญก็นั่งที่นั้นนะครับผมนะครับผมเรียนเชิญครับนั่งที่เลยครับผมนั่งที่เลยเด้อครับผมเสร็จแล้วก็ด้านนี้เลยนะครับเชิญด้านนี้นะครับ
เรียนเชิญคุณพ่อคำมูลนิคมคุณแม่เขียวนิคม เยศักดิ์ คุณพ่อสนิทอุตัน
เรียนเชิญด้านนี้แม่ ระวังมือนะแม่เด้อระวังมือ
คุณพ่อสมัยตูศรี คุณพ่อฉลาดปราโสดา
เรียนเชิญด้านนี้นะพ่อนะวางกองเสร็จแล้วเราเรียนเชิญ
คุณพ่อคำตันหางอุดร
ระวังมือนะพ่อเด้อระวังมือเด้อ
คุณพ่อสวยสายรักนะครับจากวัดโนศิลาอำเภอปากท่านะครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณพ่อถนอมเงินขาวคุณแม่สุกะหนูพันธ์ คุณแม่ดวงจันทร์เงินขาวคุณแม่สวยเตมุน
อ่าเรียนเชิญนั่งที่เลยนะครับผม
คุณพ่ออดุลพิมณี คุณพ่อดวงจิตขุนคามี คุณพ่อสันติอุทุมพร คุณแม่สถิตหนูพันธ์ คุณแม่เทียนพิมพา คุณพ่ออังคาป้องขวาพล คุณแม่ถวิลครองวง คุณแม่คำจริงไซโยก คุณแม่บุญเพ็งนครชัย คุณพ่อแสงจันทร์โวหารลึก คุณพ่อทองเหลืองภูนา คุณพ่อบุญมาแพงคำรัก คุณพ่อธงชัยอ่อนสา คุณพ่อเดชอุดมปัญญาวัน เชิญครับ เรียนเชิญคุณนพนันท์บุตรนนท์ คุณอนุรักษ์บุตรชอบนะครับเชิญครับ
เสร็จแล้วเรียนเชิญด้านนี้นะครับเจ้าที่บริการกันครับผมครับผมเรียนเชิญเลยครับด้านนี้นะครับ ครับผมด้านนี้นะครับ
ผู้ช่วยประพงษ์ยลี เรียนเชิญสปตวีรพันธ์ใจฝ่ายรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสีชมพูเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณพ่อธงชัยคำภูจูม อดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสีชมพูเรียนเชิญครับ เรียนเชิญ ร้อยตำรวจเอกสุนทรชัยธรรมคุณาภรณ์ข้าราชการบำนาญเรียนเชิญครับ เรียนเชิญพ่อทองปันเงินขาวตัวแทนร้านค้าน้อยมินิมาร์ทเรียนเชิญครับ เรียนเชิญพ่อครูวีรวัฒน์คำสิงห์ ข้าราชการบำนาญอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกลางเรียนเชิญครับ เรียนเชิญพ่อครูวิรัตสุขสบาย ข้าราชการบำนาญอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกลางเรียนเชิญครับ เรียนเชิญพ่อครูวรเชษฐ์ป่าชาลี ข้าราชการบำนาญประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลศรีชมพูเรียนเชิญครับ เรียนเชิญพ่อครูอุไรการเจิมข้าราชการบำนาญเรียนเชิญครับ เรียนเชิญพ่อครูมนัสเจริญธนรุ่งข้าราชการบำนาญเรียนเชิญครับ เรียนเชิญพ่อครูประสาทศรีสอน ข้าราชการบำนาญเรียนเชิญครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามารันติจะมาริงสุจะมาริสเรตาเทวาหังมาริสามินาทิเมเอตสังสโย
พระคุณเจ้าที่ความเมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบนิมนต์พระอาจารย์สมานจันทสีโรจากวัด บาง
อนิจจาวกสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปาจิตวานิรุญชันติเตสังอุปสมโมสุโขสาเพสัตตามรันติจามาริงสุจามาริสเรตาเทวหังมาริสามินาติเมเอสสังเสโย
พระคุณเจ้าที่ความเมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบนิมนต์พระอาจารย์มโนฐานาวิโร เจ้าว่าวัดสิริมงคลวนารามเป็นองค์พิจารณา กราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาทิตวานิโรสันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวหังมริสามินาทิเมเอทาสังสะโย
ขอบคุณท่านเลขาธิการทองมาเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสีชมพู กราบขอบพระคุณพระ
เจ้าคือบ่จงไว้โลดเจ้าบ่ต้องวางแหมบางหันจงนั่นจงไว้ซื่อๆนะ
นิมนต์แม่ชีด้วยครับกราบนิมนต์ครับ เสร็จจากพระคุณเจ้าและแม่ชีแล้วก็ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติที่เคารพ วางดอก พระจันทร์ พิธีการส่ง ดวงวิญญาณของนายกมล วิรัตน์ให้ไปสู่สุคติครับเรียนเชิญทุกท่านครับ ณโอกาสนี้ทางเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติที่เคารพที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ขอบพระคุณพี่น้องชุมชนโคกกลางทั้งสามชุมชนที่ร่วมด้วยช่วยกัน ขอบพระคุณทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ได้ความช่วยเหลือเบื้องต้นของทางครอบครัวของผู้ขอบพระคุณท่านเลขาชุมชนโพธาราเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีชมพูประธานในพิธี ขอบพระคุณท่านผอศิริวัฒน์ประกิมทิศผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกลาง ถึงพิธีการทั้งแล้วขอเรียนเชิญที่บ้านเจ้าภาพเพื่อร่วมรับประทานอาหาร เสร็จแล้วเราร่วมเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพทั่วกัน สำหรับการประกอบพิธีของผมวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เกียรติมาร่วมงานสวัสดีครับ